นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วนะครับซึ่งหนาวมากนะอากาศคร่าวๆที่เขาใหญ่ประมาณสิบเจ็ดองศานะครับตอนนี้ก็ขอซุกผ้าห่มอุ่นๆไปก่อนนะครับประมาณแปดโมงถึงจะได้เก็บเต็นท์โอเคไปอย่าว้าไปตอนเก็บเต็นท์เลยดีกว่า เอาละฮะทุกคนตอนนี้ก็เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยแต่แน่ๆเลยก็ต้องลงลงแล้วนะครับ เดินทางกันต่อครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โซนอุทยานครับหรือว่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผมเห็นอุณหภูมิแล้วผมแบบ โหยเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอวะ สิบสามจุดสี่ องศาครับผม โห หนาวมาก <laughs> เมื่อวานยังแค่เมื่อวานตั้งยี่สิบสี่อยู่เลยครับวันนี้ก็สิบสามแล้ว ครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยนะหลังจากนี้ก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว เจอกันครับผมตีนเขาไปอากาศไม่กันหนาวชิบหายเลย อ่าข้างหน้าเรานะครับก็มีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่นะครับ ก็มี พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับมาอำนวยความสะดวกอยู่ตะกี้นี้นะครับผม ก็ใครขึ้นมานะก็ระวังโปรดระมัดระวัง กันด้วยนะครับไอ้เรื่องพวกนี้เนาะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ป้ายหน้าอุทยานแล้วนะครับก็นี่แหละครับผมเสน่ห์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับที่ผมได้ พาทุกคนมาพบเจอนะครับในคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ เขื่อนลำตะคองนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวจุดแวะพักรถด้วยนะครับมีของซื้อของกินขายอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ วิวข้างหน้าตรงนี้นะจะเป็นวิวของเขื่อนลำตะคอง ครับและช่วงนี้ก็ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับประมาณนี้ฮะวิว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาของกินแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ตัวเขื่อนเลยนะครับผมไปกัน เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเขื่อนลำตะคองแล้วนะครับไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะพามาดูจุดชมวิวสวยๆแค่นั้นเลยนะครับไปไปดูที่สวยๆกัน ประมาณนี้ฮะ คร่าวๆของเขื่อนลำตะคองเนาะ ไป ไปเขายายเที่ยงต่อครับผม เจอกันเขายายเที่ยงแหละ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เขายายเที่ยงแล้ว ซึ่ง ลมแรงมาก เท่าที่ผมเห็นนะก็จะเป็นเหมือนมีน้ำตรงกลางแล้วก็เป็น ที่ให้เราเดินได้ รอบเป็นวงกลมเลยนะครับ เราจะพาเดินดูรอบกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะไม่เคยมาด้วยมาครั้งแรกด้วยนะครับ นี่ครับ สี่สิบบาทครับทุกคนปั่นจักรยาน แลกกับการไม่ได้เดินกันแล้วกัน ขอบคุณครับ คือผมเลือกรถได้เลยเหรอครับ อ๋อแล้วตอนนี้คือรถปั่นได้ใช่ไหมฝั่งนู้น ไปครับทุกคน โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เรื่องครับผมลมแรงมาก คน ลมอย่างแรง ว่าในกล้องนี้น่าจะได้ยินแต่เสียงลมแล้วเนี่ย แรงเลยนะส่วนที่ผมอยู่ตอนนี้จะเป็น ฝั่งตรงข้ามกับจุดบริการนักท่องเที่ยวคือฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งนู้นจะมีเป็น อ่ากังหันลมตรงนู้นนะครับจะเป็นวิวที่เป็นหน้าผาสูงลงไปนะครับผมเขาเรียกเมืองอะไรไม่รู้นะตรงนู้นประมาณนี้แหละบริการนักท่องเที่ยวก็จะมีอาหารมีจักรยานให้เช่านะครับ คันละสี่สิบบาทเนาะคันละสี่สิบบาทก็ไม่แพงมากขี่ วนได้เหนื่อยด้วยนะ <laughs> โอ้ยิ่งช่วงตรงนั้นนะไอ้ช่วงลมแรงๆตรงประมาณตรงนู้น อ่ะโอ้โหมันเหมือนมันขึ้นมออ่ะไอ้การไม่ไหวนะครับผมแล้วก็มีจุดกางเต็นท์ด้วยแต่ผมไม่รู้ตรงไหนนะก็วันนี้ก็คงอาจจะยังไม่ได้กาง ไป จบกันไปนะครับกับข่าวยายเที่ยงนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับจะไปไหนต่อก็คงจะต้องคิดอีกทีหนึ่งนะครับขอไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก่อนนะครับผมเหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยลมเนี่ย ลมแรงมากนะครับโอเคไป โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตทในปากช่องแล้วนะครับผมมาจากเขายายเที่ยงนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมขี่เตะๆมากเลยนะครับขี่แบบไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบกันแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามี มีไปต่อแน่นอนครับแต่ว่าคลิปนี้เราพอแค่นี้ไว้ก่อนนะครับเราเหนื่อยถ่ายแล้วนะครับเหนื่อยขี่รถเหนื่อยลมเหนื่อยทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวขอไปพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านี้เราจะไปไหนก็ต้องติดตามดูอีกทีนึงนะครับผม เจอกันครับผมหน้าแหละไป พูดวนอยู่เนี่ยแหละไอ้เหี้ย ครับผมผมได้มีโอกาสแวะมาที่น้ำตกชัยปิติเนาะคือว่าตอนนี้เขาเปิดมาเป็นน้ำตกแล้วนะครับเขารู้สึกรู้สึกว่าเขาจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่าที่ผมเข้ามาก็คือเสียค่าคนอ่าสิบบาทค่ารถสิบบาทนะครับผมไอ้ที่ผมอยากมาเนี่ยผมอยากมาดูนี่เฉยๆนะครับอยากดูแบบว่ามันเป็นยังไงแล้วนะอยากไปดูต้นไม้ที่เราปลูกอย่างเพราะว่าผมเคยมาที่นี่นะครับตอนห้าปีที่แล้วนะครับแล้วผมได้ปลูกต้นไม้ไว้ไม่รู้ว่ามันตายไปแล้วหรือมันยังอยู่อยู่จุดตรงที่มีเด็กๆเล่นน้ำตรงนี้อยู่นะครับก็เป็นจุดที่ ผมมีความทรงจำอยู่นะก็คือว่ายังมีรูปอยู่ด้วยประเด็นอ่ะ ก็เป็นที่มาเข้าค่ายแล้วก็ทำทดลองอะไรกันตรงนี้แหละ ครับแล้วก็ด้านหลังตรงนู้นนะครับก็จะเป็นที่อบรมค่ายลูกเสืออะไรอย่างนี้นะครับโอเค ประมาณนี้ครับอ่าน้ำตกชัยปิติเนาะ ย้อน ถึงความทรงจำเก่าๆยี่สิบบาทไปเฮีย